เจริญพรญาติโยมทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2516 นะก็เป็นเวลา 1 ปีเศษหลังจากที่เราได้ทำการรื้อถอนสะพานนะเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นะวันนี้ก็มีความ คืบหน้าไปพอสมควรนะเพราะฉะนั้นแต่ว่าเราก็ยังต้องการปัจจัยทุนทรัพย์ในการก่อสร้างอีกจำนวนมากนะเพื่อที่จะให้สะพานสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของวัดเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ สะพานแห่งนี้จะสำเร็จได้ก็ด้วยความร่วมมือของญาติโยมทุกคนเพราะฉะนั้นขอความอนุเคราะห์ญาติโยมมาร่วมกันสร้างสะพานข้ามสามโรคที่วัดบางพึ่ง ได้ที่วัดหรือว่าจะโอนเข้าที่บัญชีธนาคารของวัดก็ได้ที่ธนาคารกรุงไทยวัดบางพึ่งสร้างสะพาน 112 042116-0 ได้ตลอด และหลังจากนั้นเราจะได้มาร่วมกันอนุโมทนากับความสำเร็จในการสร้างสะพานข้ามสามโรคของวัดบางพึ่งของเราซึ่งเป็นสะพานสาธารณประโยชน์จริงๆทั้งแก่วัดแก่โรงเรียนและแก่ญาติโยมทั่วไปขอเจริญพร